บ วันนี้ตะวันจะมาปั้นตัวอะไรให้คุณครูดูคะอ่ะ
ต้นยักษ์ตาย
อ้าวโห
เป็นหน้ากากได้ด้วย
โอ้ ไหนมันมีชื่อด้วยไหม มีชื่อไหมคะอ่าปั้นเสร็จอ่ะปั้นตรงไหนมันบ้าง
ที่กดมันอยู่ตรงนี้
โอ้ โอ้มันน่ารักจริงๆด้วยอืมมันชื่ออะไรนะคะ
ชื่อไตหนักใหญ่
อ๋อ หนูปั้นเอาไปโชว์กับเพื่อนสิคะอ่า อ่า ของหนูปั้นตัวอะไรลูก ปั้นตัวอะไรคะ เอ้ยอ่าเล่นด้วยกันได้นะคะนี่การปั้นดินน้ำมันน้ำมันนะคะทำให้เด็กได้ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะส่งเสริมพัฒนาการด้านความคิดสร้างสรรค์นะคะปั้นเป็นรูปสัตว์ต่างๆสวยงามนะคะนี่สวยงามมากเลยค่ะโอ้
มันบินได้
โอ้มันบินได้อ่ะโอ้ ดีมากเลยค่ะค่ะ โอเคเลยครับอ่า อ่า อ่ะไปเอาไข่เอาไข่ไปให้เพื่อนเลยอ่ะเอาไปรวมกับเพื่อนเลยครับโอเค เอออันนี้ของน้องส้มโอปั้นอะไรคะ
ลูกไข่
รูปไข่ตะวันรูปไข่ตะวันรูปอะไรเอามารวมกันอ่ะแสดงเป็นละครได้เรื่องหนึ่งเลยเอามาเล่นด้วยกันได้เลยค่ะจินตนาการนะคะไม่มีขีดจำกัดนะคะเด็กๆสามารถเอาตัวละครที่เด็กๆปั้นแล้วมาถ่ายทอดนะคะแสดงเป็นบทบาทสมมุติได้นะคะของคูเปอร์ปั้นเป็นรูปอะไรครับ โอ้